อากาศร้อนแต่ว่าไม่อยากให้คนเนี่ยใจร้อนไปด้วยเลยนะคะ เพราะเหตุการณ์นี้แค่เดินน่ะแล้วก็ชนไหล่กันแค่นั้นเอง
เป็นเรื่อง
ใช่เป็นเรื่องถึงขั้นคุณผู้ชมชักปืนออกมายิงกันเลย ก็ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บไป2คนเลยค่ะ
ใจเย็นใจเย็นรถกำลังมาใจเย็น
พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใคร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลานจอดรถนะคะ ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ภายในตัวเมืองของจังหวัดนครนายก หลังจากกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยไปเดินชนไหล่กับผู้ก่อเหตุค่ะ ก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิง2คนก็คือนายสมยศ ถูกยิงที่อกข้างขวา1นัด แล้วก็นายชัยลักษณ์อายุ 41 ปี คนนี้ถูกยิงที่หัวไหล่ข้างซ้าย ทั้งสองคนเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายก ขณะที่ผู้ก่อเหตุหลบหนีออกจากพื้นที่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
จากการสอบถามเพื่อนผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังว่ากลุ่มเพื่อนของเขาเนี่ยมาดื่มกินกัน 10 คน นั่งข้างๆโต๊ะกลุ่มเพื่อนผู้ก่อเหตุที่มากัน 6 คน จังหวะที่เดินไปเนี่ยเขาไปชนกับผู้ก่อเหตุ พอมีการชนกันชนไหล่กันแบบเนี้ยนะก็กล่าวขอโทษแล้วแหละว่าขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็เดินออกมาที่หน้าร้าน แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุยังเดินตามออกมาครับ
ผมไปเดินชนเขาแล้วผมก็ขอโทษพี่ครับผมขอโทษนะที่ผมชนพี่เขาก็ไม่มีอะไรเนี่ยผมกลับมาปุ๊บเขาเดินตามออกมาเลยเดินตามออกมาปุ๊บ แล้วผมก็เลยถามว่าพี่ผมไม่มีอะไรนะไม่ได้ติดใจอะไรกันนะเขาควักปืนยิงใส่ผมเลย
อีกฝ่ายก็ควักปืนออกมายิงนะคะ เพื่อนของคนที่เดินชนไหล่ก็วิ่งตามออกมาช่วยทำให้อีกฝ่ายหันปากกระบอกปืนเนี่ยไปยิงเพื่อนของตนเองได้รับบาดเจ็บ เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจทราบชื่อผู้ก่อเหตุแล้วก็คือนายพิชิตค่ะ หลังจากก่อเหตุไปประมาณ2ชั่วโมงเจ้าตัวก็ติดต่อขอมอบตัวทางตำรวจสภ.เมืองนครนายก เบื้องต้นรับสารภาพกับตำรวจค่ะว่าก่อเหตุจริงเพราะว่าตัวเองนั้นมึนเมาตำรวจก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ